สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาถาเอาป่ามาเฮือนป่าพี่น้องเพิ่นสิไปดำนาซอยบ่าวแพงก็เลยบ่มีรถไปพี่น้องบ่าวแพงมาสอนเอามาสอนเอาป่าไปดำนาซอยตื่นแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องบ่าวแพงก็มาเอาป่าแต่เช้าเพื่อสิได้ลงไปดำนาฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะเร่งอยากให้แล้วคือกันทางบ่าวแพงก็ได้ตักคุยตักไงพี่น้องสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อเมื่อยพี่น้องหลังจากหลายอาทิตย์มาบ่าวแพงก็ลาอร่อยเนาะเจ็บเบิดกระตนกระโตแต่ก็สู้เนาะพี่น้องเนาะอยากแล้วหัวยิงหัวยองพี่น้องเอ้ยตื่นมากะผมบ่ได้หวีหน้าบ่ได้ล้าง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆป้ากำลังเตรียมของเนาะพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้องแล่นไปเจอกันอยู่หน้าบ่าวแพงพี่น้องบาทนี่มาแล้วขับรถก่อนนี่ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องไปเอาป่ามาเรียบร้อยก็เตรียมสิลงดำนาหัวหน่อยก็นอนกอดกันแพงกันคักพี่น้องเอ้ยสองเอ้ยน้องเพิ่นนอนกอดกันอยู่ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องบรรยากาศเตรียมสิลงหน้าบ่าวแสงลงก่อนเลยพี่น้องบ่าวแสงบ่าวแพงกะมาแต่เอาปลากะกินข้าวก่อนพี่น้องจังลงมื้อนี้เติมพลังก่อนเนาะเพราะว่าตื่นมารู้สึกหิวข้าว <laughs> กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องพี่น้องแพงกันคักพี่น้องเอ้ยอืมนอนกอดกันอยู่เดี๋ยวเจอกันอยู่ไหนาพี่น้องบัดนี้ลงมาแล้วพี่น้องบาดนี้โอ้บ่าวแสงกับไอ้กองมาดำอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยจักสิมีไผแหน่มามื้อนี้อืมน้ำบกเบิดแล้วพี่น้องสิขาดทันอยู่บ่นี่น้ำบกแล้ว บ่พี่น้องดำอยู่ นี่กงมาดำ ตัวนี้ตัวที่แล้วดำแล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง บรรยากาศแจ่มใสเป็นตาแดดเบิดมือพี่น้อง ไอ้ก็มาจิบกาแฟเบาๆ
ที่กาแฟทำ ทำงานรักพี่น้อง
กินกาแฟเบาๆพี่น้องบรรยากาศเข้าทีเลย
กาแฟเป็นยาสูใจพี่น้องเอ้ย
อย่าสู้ใจ
<laughs> ยาสูใจ
อย่าสู้กำลัง ทงนี่เลือลายขนาดที่น้องเอ้ย ยายอ้วนกับป้ากับเอื้อยพี่น้อง พากัน ลกกะมาแพงกับสีดำ พาพี่น้องอย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวกองทัพเสริมบ่าวแพงกับมา สองคนหนึ่งดอกพี่น้องมือนี้นะ ยายอ้วนกับเอื้อย
กินแล้วแล้วงัวออกผูกจังลงมาเด้อ กูไปถึงง่ายได้
เนาะ
กินแล้วแล้วงัวออกผูก ลงมานะมาคาดโลดไห้นี่เจ้าหน่อยเข้ามานี่ คาดเบิดเมียนเบิด
ลกกะยาว
โอ้
ลกกะยาวพี่น้องเอ้ยกะกะยาวครับ ถือเอาถือเอา
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เด้ออ้วนก็โลกกะคือเก่าคือเดิมนี่แหละ
เตะใส่กันบัดนี้
โอ้ยไม่ใหญ่หนวดเอ้ย มาเตะใส่เฮ้านี่แหละ
พี่น้องตอนนี้ทับเสริม บ่าวแพงกำลังมา สองคนพี่น้องเอ้ย ขาดพี่น้องไอ้ก็มาก็ขาด กบกบกบ น้องกบ มาสองคนนี่ มา มาสองคนนี่
เราบอกให้มาสองคนเนาะ
อืม พี่น้องทับเสริมมาแล้ว บรรยากาศก็เริ่มแดดเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ยามเช้าๆโอ้ย ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้คือสิฮ้อนเบิดมื้อ มีแต่ไห้ใหญ่ คาดไว้พี่น้อง
เด้อมาเอาเข่าอันนี้เด้อดำ
มื้อนี้เพิ่นสิเร่งโลกก้าพี่น้องเอ้ย เร่งเอาก้าออกแต่ตาแล้วก็สิได้ดำตามัน บ่แพง ฮะ บ่แพงว่ามื้อนี้บ่แล้วก็คงสิเหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ย บ่แล้วก็คือสิเหลือบ่กี่ไร่เนาะคันบ่แล้วก็ได้ เพราะว่ามัน เหลือนาอยู่ แปดไร่พี่น้อง เหลือตะกร้าแล้วก็ นี่แหละพี่น้อง ถ้าแล้วไร่ใหญ่บ่แพงก็โล่งใจดอก นอกนั้นก็มีแต่ไร่น้อยๆมันก็มาก็ขาดพี่น้อง บ่แสงก็ขึ้นไปเอางัวผูก แดดแห้งแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาสิเผาแต่เช้าขนาดเลย ขาดมื้อนี้คอยเป็นคอยไปพี่น้องมื้อนี้ น้องสาวไอ้คำพี่น้อง มื้อนี้มีแต่น้องสาวเพิ่นมาเนาะ แม่เพิ่นบ่ได้มา พักผ่อนมื้อนี้ เพราะว่าเอาสำนีพี่น้องมื้อนี้ ปานา
เพราะว่าเขาอันนี้บ่ค่อยจะก็
เขาบ่แต่ก็พี่น้องเอ้ย เป็นห้องข้าวเจ้าขนมจีนเนาะพี่น้องหรือข้าวเจ้าข้าวปุ้นนั่นเอง
อันตายมึงตายลอยมัดก้าย่อจนบ่อยากขึ้นอ่ะ
อืม
คนประคนน้อยๆพี่น้องเจอมัดก้ายายอ้วน
<laughs> ใช่ครับ
อ่าโทษหนักเลย ปวดแขนแล้วแท้ หัวปากกระเทียมกุ่น
ว่าว่าปลากระเทียมกุนนะจันนี่เนาะ
โอ้
<laughs> หมัดใหญ่พะโล้ยายอ้วนก็ได้
อ่าอีไว้
ปุ้ยจนสีซ้ำคนคนเด้ต้น
โอลิต้นคนน้อยเลย
คนตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มัดก้าพัดบักใหญ่ หัวชักกระเทียมกุนแท้ๆคันแนวนี้ยายอ้วนเห็ดโพดแล้ว
ยายยายอ้วนบ่มักมัดก้าน้อยพี่น้องมัดก้าใหญ่ๆแต่ปั้นเขาก็ยังมักปั้นใหญ่ไผสิมักปั้นน้อยบ่อีมันก็มาสิยาเนาะพี่น้อง
โพน โอ้
ดำหน้าก็คือกันนั่นแหละต้องดำมัดก้าใหญ่มันจังแล่ไว้
บาสิ
แล่ไว้เทิงก้ากับพ่อไว้เห็นมัดก้าใหญ่ดำกันยังนั่นชุดหนา
โพน นั่นสุดหนาบ่เป็นหยังนะพี่น้อง นั่นเบิด เออ ไปนั่นสุดหนามันก็แล้วแล้วบ่แล้วจักเถื่อ
โอ้ยร้อยว่ามัดก้าป้านี่ไผเด้สิโชคดีบ่มัดก้าวิเศษเฮาทำทักนี่
อ้าวพี่น้อง
ดำกู้ว่าซะ เพื่อสิเบิดหมัดหนึ่งจนเมื่อยหนึ่ง ใช้แต่คนโชคดีมือนะ
อ้าวพี่น้องเวลาก็สมมาพาควรแล้วเด้อทางบ่าวแพงก็สิปิดคลิปส่ำนี้พี่น้อง
เลือกบ่ได้ดอกโชคดีบ่โชค
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ตอนนี้เมื่อ
สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนบาดนี้อยู่ดีมีแฮงหัว
ข้านลก
พากันโลกกะสนั่น ฟ้าวสิลกออก ดำตาพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อบาดนี้